มันอ่านชื่อแคนว่าอะไรวะ NPK อ่ะว่าอะไรอ่ะ
นายเป็นเกย์ครับ
กำลังอัดคลิปอยู่พี่กำลังอัดคลิปอยู่กำลังอัดคลิปอยู่
คิวคูลดาวน์อยู่
มาวะ
<laughs>
ไหลขวา อุ้ยว่าแล้วหันไม่ทันแน่นอนถ้าเขาเดินมาอย่างเงี้ย โอ้อะไรวะทำไมมันคมกันจังวะน้อง
ผมไม่ได้ยินเสียงพี่นะ ผมไม่นี่
โอเค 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 โอ้โห แล้วเป้ามันไม่ล็อกมา อย่าเล่นครับคุณดูตอนนี้ตึงมากเลยคุณดู โอเค โอ้ เด้งก็ทำให้มัน จนจบเกมหรือว่าจนมันหายเด้งอ่ะก็เล่นได้เลย มันก็หายเด้งเลยครับ
ไม่ปิดครับ เล่นเล่นเหมือนตอนแรกพี่เหมือนตอนแรกพี่เล่นเหมือนตอนแรก
พูดงี้ได้ไงเขาจะรู้ว่าเราโดดไปไหมล่ะมันเป็นจังหวะ timing อะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเราเปิดเขาไม่ดาวเขาสวนเราเม็ดเดียวดาว มันเล่นเหลี่ยมไปน่ะ มา โอ้ยไหวอยู่ โอ้ ดูดิอะไรเนี่ยมันโอ้ นี่มันคมจังวะ โอ้ย โอ้ไม่ตาย ดาบเม็ดไม่เข้า โอ้ยทำไมกากอย่างนี้วะ ทำไมอ่ะ ก็ดูแพ้เหรอวะไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ของพี่ก๊อฟนะครับ
ขอของหน่อย
เอ้ยไม่แพ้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 นะเนี่ย แดงแล้วมันไม่เข้า damage อ่ะ เรายิงช้ากว่ามันเหรอวะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะแพ้หรือเปล่าวะ โอ้ยแพ้ได้ไงอ่ะโอ้คนนี้เนาะแพ้ว่ะแบบนี้ไอ้เหี้ยมันโหดอย่างวะพวกเนี้ย เล่นไม่ออกวะอย่าแพ้เฉยเลยอ่ะ